แม่จะไล่ลงจากเตียง หนูมายึดเตียงแม่ ลงจากเตียงแม่เลยไปขึ้นเตียงเรา เร็ว เร็ว ไม่งั้นแม่อุ้มนะ เตียงตัวเองมีทำไมไม่ขึ้น เร็ว ลุกขึ้น ไม่ต้องมากระดิกหาง ที่นอนตัวเองมี ไปเร็วๆ เดี๋ยวแม่เข้าไปอาบน้ำก่อนออกมาแม่อุ้มขึ้นเตียงเธอเลย เตียงตัวเองมีไม่ขึ้น เวลานี้เวลานอนแล้วนะ ไม่ใช่เวลาที่เธอจะมานอนเล่น นอนเล่นก็ไปขึ้นเตียงตัวเอง ไปเร็วไม่ต้องทำตาโต เร็ว ลุก แม่อุ้มนะ อุ้มจริงๆนะเนี่ย อุตส่าห์เอาผ้านี้มาปูไว้เนี่ย รู้ว่าเธอจะต้องขึ้นเตียงแม่วันนี้ ขึ้นจริงๆด้วย วันนี้ฝนตกหนักมากเลย ใครไลฟ์สดตอนเย็นนี้ไม่ได้เข้าไปดูเลย ทุกวันฝนตกฟ้าร้อง เปี้ยง เปี้ยง ลูกสาวกลัวหัวหด กลัวฟ้าร้อง ฝนตกทีไรฟ้าร้องเปี้ยง เปี้ยงน่ากลัว ไปเร็วขึ้นเตียงหนูไป แม่ไปอาบน้ำแล้ว ตีหางเลย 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 <laughs> ตีหางเลย เร็วๆ ใคร เสียงใครขึ้นมา เร็วๆเร็วเร็ว ไปขึ้นเตียงหนูลูกปะ ไปลงข้างล่างก็ได้ปะ ไปเร็ว ปะ ไม่นอนหรอก เวลาเปิดแอร์นี่เธอก็ลงแล้ว ทำเป็นฟอร์ม จะมาจ้องคิดว่าแม่จะอุ้มมาสิ หืม หมาน้อย ชิว ชิว กวน กวน กวนเด็ก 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 กินน้ำเสร็จกระโดดขึ้นเตียงแม่เลย <laughs> พรุ่งนี้ต้องซักผ้าคลุมแล้วเนี่ย หลายวันแล้วไม่ได้ซักผ้าคลุมเตียงเนี่ย ทำไมลูก ทำไมจ้องแม่อย่างนั้น แม่ทำอะไรให้เธอ ฮะ แม่ทำอะไรให้โกรธ รู้ใช่ไหมว่าจะต้องไล่ที่ <laughs> เอาให้หลับ10 นาทีไปแล้วแม่ไปอาบน้ำแล้ว ให้เวลา10 นาทีนะ แล้วหนูต้องขึ้นเตียงหนูนะ รู้ไหม รู้ไหมคะ คุณหนู คุณหนูน้ำหวาน รู้ไม่รู้ รู้หน้าที่ตัวเองใช่เปล่า เตียงตัวเองอยู่ไหน หืม หงุดหงิดแล้วก็ดิกหางเนี่ยเขาบอกแมวเวลาหงุดหงิดกระดิกหาง ไม่เหมือนหมา หมาเวลาเห็นคนนี่กระดิกหางนี่เป็นมิตร แต่แมวนี่กระดิกหางนี่คืออารมณ์ไม่จอย ใช่ไหม อารมณ์ไม่จอยลองไปสะกิดนี่กระโดดงับเลยเนี่ย ไอตัวนี้ดุมาก ไม่มีใครกล้าจับ คนในบ้านไม่มีใครกล้าอุ้มกล้าจับ เวลาเราจะอุ้มเราต้องดูอารมณ์เขาก่อน ดุมากเลยเป็นแมวจรจัดเป็นลูกแมวจรจัดนะ แล้วมันโดนกัดมากจนแบบหวาดระแวงอะขี้กลัวใครจับก็ไม่ได้งับเลย เนี่ย นี่โดนกัดไปเมื่อปีที่แล้ว กัดแม่นะคะ เลือดนี่กระจายเต็มพื้นเลยมันคิดว่าเราจะเปิดประตูให้แมวนอกบ้านเข้าบ้าน มันก็แว้งมากัดเราจนได้ไปฉีดยา ฉีดยาป้องกันทั้งที่แมวนี่ฉีดยาแล้วเราก็ต้องไปฉีดยาป้องกันอีกทีหนึ่ง จนครบ เสียตังไปฉีดยาโรงพยาบาลเอกชนเพราะเป็นช่วงที่ติดไอ้นั่นอะ อะไรอะ เป็นช่วงที่เข้าพรรษาคลินิกก็ปิด โรงพยาบาลอยู่ใกล้ที่สุดก็คือโรงพยาบาลเอกชนเข็มเดียว ไปฉีดที่ศูนย์เข็มละ20 บาทแต่ไปฉีดโรงพยาบาลเอกชนเข็มละ1,500สุดยอดมากเลยลูกสาวฉัน เสียเงินฉีดยา กันพิษสุนัขบ้า สุดยอดมากเลย เลี้ยงไอ้ตัวนี้เสียเงินตลอด กว่าจะโตมาได้นี่หมดเงินไปไม่รู้กี่หมื่นแล้ว3 วันดี4 วันไข้ก็ไปนอนโรงพยาบาลไปอยู่กับหมอ ค่าโรงพยาบาลคืนละ250แต่ก่อนเนี่ย10 ปีที่แล้ว ตอนนี้ไม่ได้แล้ว ทำหมันอีกตัวหนึ่งเป็นพันทำหมันมา4-5 ตัวหมดไปไม่รู้กี่พัน แล้วจะมานั่งบ่นทำไม อยากเลี้ยงเองเนาะ ไปแล้วอาบน้ำแล้ว เสียงดังจะให้คนรำคาญแล้วลงจากเตียง สวัสดีนะคะคนที่มาติดตามชมน้ำหวาน น้ำหวานตัวแสบ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ